เริ่มต้นวันนี้มาดูนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลกันก่อน ที่พูดถึงกรณีการเปิดสารคดีรวมถึงการเปิดเสียงหลอนๆเพื่อไล่ชาวกัมพูชา นายกมั่นใจว่าจะไม่ทำให้ไทยเพลี่ยงพล้ำในเวทีโลกครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์กรณีการเปิดสารคดีและซาวหลอนไล่ชาวกัมพูชาบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วโดยบอกว่าได้มอบอำนาจให้กองทัพตัดสินใจเต็มที่ ส่วนข้อกังวลว่าการดำเนินการดังกล่าวอาจจะกระทบสิทธิมนุษยชนหลังมีสวบางคนทักท้วงนายกบอกว่าขอฟังรายละเอียดก่อนเนื่องจากช่วงสุดสัปดาห์ลงพื้นที่ตลอดแต่ยืนยันว่าทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายทั้งกฎหมายไทยและกฎหมายสากล เชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ทำให้ไทยเพลี่ยงพล้ำในเวทีโลกเพราะว่าเรารักษาอธิปไตยของไทย ขณะที่กองกำลังบุรพาได้ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอีกสองทุ่นในพื้นที่ปฏิบัติการบ้านหนองย่าแก้ววันที่สี่เป็นระเบิดชนิดระเบิดอยู่กับที่ เอ็ม เอ็น เจ็ดสิบเก้า จำนวนหนึ่งทุ่นและทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดระเบิดอยู่กับที่ พี เอ็ม เอ็น จำนวนหนึ่งทุ่นสภาพพร้อมทำงาน โดยทั้งสองลูกเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดได้ดำเนินการเก็บกู้ตามขั้นตอนเรียบร้อย นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติภารกิจมาตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมถึง สิบสาม ตุลาคมวันนี้นะครับตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรวมแล้วเจ็ดทุ่นแยกเป็นชนิดระเบิดอยู่กับที่ พี เอ็ม เอ็น สภาพพร้อมใช้งาน หก ทุ่นและทุ่นระเบิดชนิดอยู่กับที่ เอ็ม เอ็น เจ็ดสิบเก้า สภาพพร้อมใช้งาน หนึ่ง ทุ่นครับ